ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Eco Cozy นะครับที่ชะอำนะครับ วันนี้เรานัดกับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะครับ คุณนราพัฒนพิมพ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทแซฟ888นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับว่าการเติบโตของแซฟ888เติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วบริษัทมีอะไรมารองรับมั่งท่านรออยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปพบกันตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณนราพัฒนพิมพ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทแซฟ888นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ อยากให้คุณนราเล่าให้ฟังหน่อยครับ หลังจากที่แซฟ888เนี่ยมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดมากในส่วนของตัวคุณนราเองเนี่ยตอนนี้รับผิดชอบส่วนไหนบ้างครับ
ครับก็อันดับแรกนะครับก็ในฐานะที่ว่าผมเป็น MD ที่นี่นะครับ
ครับ
ก็ดูแลทุกเรื่องนะครับของแซฟ 888
ดูแลทั้งเรื่อง ครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้ได้มีโอกาสได้เจอคุณอั๋นนะครับมาสัมภาษณ์
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผมครับ
ในส่วนของที่เรารับผิดชอบที่คุณนรารับผิดชอบนี่เองเนี่ยตอนนี้ มีอะไรที่มา support ในเรื่องของการรองรับการเติบโตบ้างครับ
คือตอนนี้นะครับเราได้ทีมงานนะครับที่ว่า ยิ่งใหญ่นะครับ The Pink นะครับเข้ามาอยู่ในองค์กรของเรา
ครับ
นะครับตอนนี้นะครับในส่วนของหลักๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องหลังบ้านนะครับเรื่องออฟฟิศนะครับตอนนี้เราขยายสำนักงานนะครับอยู่ที่
อ่า ครับ
Big C ลาดพร้าวนะครับซึ่งตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่
อืม ครับ
นะครับอยู่ชั้น3ครับผมก็กำลัง ทำอยู่คิดว่าในใกล้ๆเนี่ยครับในเดือนนี้ครับน่าจะเรียบร้อย นะครับแล้วในส่วนของตรงนี้จะเป็นออฟฟิศใหญ่เลยนะครับมีห้องประชุมที่จุได้มากกว่า
อืม
200-300 คน
อืม
รองรับแล้วก็มีห้องประชุมเล็กด้วยอีก100 กว่าคน
ครับ
นะครับแล้วก็เรายังมีสำนักงานย่อยอยู่ที่สถานีขนส่งสายใต้
ตอนนี้เท่าที่มี ของสำนักงานนะครับก็จะมีที่สำนักงานใหญ่ที่มายาลาบ
ครับผม มายาลาบครับผม
แล้วก็มาที่สายใต้ใหม่
สายใต้ใหม่อยู่แล้วแล้วก็ขยายเพิ่มใช่ครับไปอยู่ที่
แล้วก็สำนักงานใหม่ที่
บิ๊กซีตรงนั้นครับ
อิมพีเรียลลาดพร้าวพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็โอ้ใหญ่เลยนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่มากเลย
พอเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า พื้นที่ตรงนี้จะใช้เป็นอะไรยังไงบ้างเพราะเห็นได้ข่าวข้อมูลได้ข้อมูลมาว่าเพียงแค่เข้าไปนั่งบรรยากาศนี่คือแบบโอ้โหหรูมาก
ใช่ครับใช่ครับคืออย่างที่บอกครับว่าเราดำเนินธุรกิจเนี่ยเราทำตามเจตนารมณ์ของท่านประธานนะครับชานนท์คณิน
ครับ
คือท่านเนี่ย มอบธุรกิจเครือข่ายให้กับทุกๆท่าน
อืม
ที่ทำได้ง่ายๆท่าน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับเอาเรื่องง่ายเข้าไว้ก่อนนะครับอันดับแรกเราอยากให้ลูกค้าทุกท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม อืม
เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีออฟฟิศที่มันดูทันสมัยมั่นคง
อืม
นะครับแล้วก็ดูหรูหรานะครับให้เกิดความน่าเชื่อถือในการทำงาน
อืม
ท่านก็เลยทำออฟฟิศนะครับให้เป็นยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้เข้ามาใช้บริการให้เป็นพูดง่ายๆว่าให้เป็นลูกค้าเนี่ย เป็นเจ้าของธุรกิจ
อือฮึ
นะครับผม
พอจะบอกงบประมาณได้ไหมครับว่าในการตกแต่งเพราะผมได้มีแอบเข้าไปดูมั่งเนี่ยรู้สึกจะหรูหรามาก
หลายล้านครับเนี่ย
หลายล้านใช่ไหม
หลายล้านครับผมทำใหม่หมดเลย
<laughs> อ๋อบิ้วใหม่หมดเลย
ใช่ท่านประธานเขาอยากจะ คือเราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องการความอย่างที่ผมเคยเน้นย้ำตลอดนะครับจริงใจ
อ่า
โปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้
อื
เราต้องมอบความจริงใจให้กับลูกค้า
ม ครับ
ด้วยการทำอะไรก็ได้ให้ลูกค้าเห็นว่าเราตั้งใจทำเพื่อให้ลูกค้าเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆครับผม
ครับ หลังจากตัวนี้เปิดเนี่ยเราจะมีในเรื่องของส่วนของระบบในการ support การเติบโตในอนาคตเนี่ยทาง แซฟ888เนี่ยมีการเตรียมอะไรยังไงบ้างครับ
คือเราเตรียมไว้อย่างนี้ครับเราเนี่ยเวลาเราทำอะไรนะครับเราจะเริ่มจากการที่ เราคิดให้ง่ายๆก่อน
ง่าย
เพราะว่าในธุรกิจตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าเครือข่ายใช่ไหมครับ
ๆครับ
เราเนี่ยทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เราไม่ได้เน้น การศึกษา นะครับแล้วก็เพศเพราะฉะนั้น คอนเซปต์ของเราเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยให้สมาชิกเติบโตได้ง่ายแล้วพอดีว่าพอเราได้เจอทีม The Pink เนี่ยครับ
ครับ
เขามีคอร์สเขาเรียกว่ากระบวนการความสำเร็จ นะครับที่มีบุคคลที่เขาทำแบบนี้แล้วสำเร็จ
อืม ครับ
นะครับก้าวเดินทีละก้าวตาม 6วงกลมของ
อืม
The Pink เพราะฉะนั้นก็จะมีคอร์สอบรมคอร์สสัมมนา
อือฮึ
นะครับแล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆมากมาย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นออฟฟิศที่เนี่ยเราจะใช้ ในทุกเรื่อง
อืม
อบรมที่นี่ด้วย
ครับ
นะครับสปอนเซอร์กันที่นี่ด้วย
อื
นะครับซื้อของขายของครับ
ม
นั่งพูดคุย
อยู่ขบวนการทั้งหมดครบ
ครบวงจรที่นี่เลย
อืม ครับในส่วนของตัวบริษัทเองอะครับมีการรองรับการเติบโตยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนที่ แจ้งไปนะครับก็คือเราทำออฟฟิศใหม่เราขยายพื้นที่เพิ่มออฟฟิศขึ้นมานะครับนั่นในส่วนของออฟฟิศ
อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เรารับสมัครบุคลากรนะครับ
อืม
เพื่อเข้ามา support นะครับในเรื่องของลูกค้านะครับที่จะมาในอนาคตอีกหลายคนมาก
อะฮะ
นะครับ
มีประมาณกี่ท่านที่จะรับสมาชิกหรือว่าพนักงานเข้ามาเพิ่ม
แล้ว 10กว่าท่าน ครับ
โอ้
ครับต้องรับเป็น10ครับเพราะว่าตอนนี้ อย่างที่บอกครับมันก้าวกระโดดมาก
อ่าฮะ
นะครับแล้วในส่วนของสินค้านะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ต้อง
อ่า
ห่วงเรื่องสินค้านะครับเพราะสินค้าของเราเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับเราไม่ลดเขาเรียกคุณภาพการผลิต
ครับ
นะครับแล้วเราก็ตอนนี้ผมดูสินค้าเพิ่มอีกประมาณสัก 4-5 ชนิดนะครับที่จะเพิ่มเข้ามา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เราเนี่ยได้ไปตรวจสอบโรงงานนะครับเพื่อจะเช็คค่ามาตรฐานนะครับของสินค้าตลอดเพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าของแซฟ888เนี่ยไม่ลดคุณภาพและมีขายตลอดอย่างต่อเนื่องไม่มีวันเลิกผลิต
อืม ไม่มีขาดต่อให้
ไม่มีขาด
เติบโตขนาดไหนก็ไม่ขาด
ไม่มีครับเราสต็อกเราเตรียมไว้พร้อมรับไว้ตรงนี้นะครับ
ครับแล้วเรื่องของค่าคอมมิชชั่นหรือค่าผลตอบแทนใจผลตอบแทนจะมีปัญหาไหมครับถ้าในอนาคตมันเติบโต
อันนี้เป็นสิ่งแรกเลยนะที่ท่านประธานเน้นย้ำนะครับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทว่าอันดับแรกเลยเนี่ยคือทุกอย่างจะต้องตรงไปตรงมานะครับถูกต้องตามกฎหมายหมดเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยออกตรงตลอด
อืม
ตรง ที่สุด
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็น real time ด้วยซ้ำ
ใช่ครับสามารถเช็คได้เลยครับซื้อสินค้าปุ๊บเนี่ยสามารถเช็คในมือถือได้เลยนะครับเรามีระบบเราเพิ่งทำระบบขึ้นมาใหม่เช็คในมือถือได้เลยว่าที่ซื้อไปเนี่ย
อืม ครับ
อะไรกี่คะแนน
อืม อืม
ค่าคอมเท่าไหร่
ครับ
ครับแล้วก็รอตอนจ่ายคอมมิชชั่นก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอด
เห็นบอกมีการออกตรงเที่ยงคืนปุ๊บตัดคอมมิชชั่นเลยเหรอครับ
เที่ยงคืน1 นาทีตัดคอมมิชชั่นเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอนเข้าบนโอนเข้า
โอนเข้าบัญชีลูกค้าเลยครับ
โอ้
ครับผมทันสมัยมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้คือถ้าใครที่จะมาร่วมธุรกิจก็คือมั่นใจได้ว่าวันนี้นอกจากสินค้าไม่ลดคุณภาพแล้วสต็อกสินค้าไม่ขาดแน่นอน
ใช่ครับ
แผนการจ่ายผลตอบแทนก็เป๊ะ
ใช่แล้วตอนนี้นะครับก็ เรากำลังขยายนะครับ แซฟ DC
อ๋อ
นะครับ คือเราอย่างที่บอกครับเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีเรียกโปรโมชั่น
ครับ
นะครับเราพัฒนาตลอดเรามีโปรโมชั่นที่ให้ลูกค้าเนี่ย ซื้อสินค้า
ครับ
นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นในการตั้งเป็นศูนย์กระจายสินค้าเลย
อื
แล้วก็ให้ลูกค้าเป็นคนจัดการหมดพูดง่ายๆว่าเหมือนเรายกบริษัทให้ลูกค้าเป็นเจ้าของธุรกิจ
ม อ่าฮะ ครับแล้วปัจจุบันมี DC เกิดขึ้นแล้วกี่แห่ง
มีเยอะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นะครับภาคตะวันออกภาคอีสานนะครับตอนนี้ก็ขาดภาคเหนืออยู่นิดนึง
อืม
นะครับ
เร็วๆนี้เห็นบอกมีจองอยู่นะ
ตอนนี้เร็วๆนี้ คือจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าทุกคนอยากเป็น DC ทั้งหมดเลย
<laughs> ครับ
นะครับแต่เรามีกฎกติกาเหมือนกันในการที่จะเป็น DC
มีเงื่อนไขนิดนึง
ใช่อย่างเช่นแบบ1จังหวัด1ที่อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อคือให้จังหวัดละหนึ่งที่เท่านั้น
ใช่ครับในตอนนี้นะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรครับได้ ทำงานที่ถูกต้อง
อือฮึ
นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างถูกต้อง
ครับ
ครับผมก็เป็นจังหวัดละหนึ่งที่ไปก่อน
อ่าฮะเงื่อนไขนอกจากหนึ่งพื้นที่หนึ่งจังหวัดแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ครับ ก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่ยากเลย
แล้วคนที่ลงแล้วจะได้อะไรหมายถึงว่าคนที่เปิดเป็น center DC แล้วจะได้อะไร
คือเขาจะมีอย่างนี้ครับ ก็เป็นเหมือนค่าคอม
อ๋อ
ง่ายๆแต่อย่างที่ผมบอกครับผมเน้นการทำงานที่ถูกต้อง ง่าย นะครับทำง่ายๆ
อืม
รวยง่ายๆ
ครับ
นะครับขอให้เป็นสมาชิกเรานะครับแล้วก็ ผ่านการอบรมนะครับอย่างของ The Pink ที่มี6วงกลมนะครับ
อ๋อ
นะครับสามารถสปอนเซอร์เองได้
อ่า
นะครับสามารถที่จะ present สินค้าได้
อ่า
ก็สามารถเป็นเจ้าของ DC ได้ละ
พูดง่ายๆคือคุณต้องทำธุรกิจเป็นก่อน
ใช่
ไม่ใช่มีเงินแล้วมันลงไม่ได้
ใช่ครับถูกต้องเพราะอย่างที่บอกครับว่า
เพราะ
ถ้าเราเข้าใจนะครับในธุรกิจตรงนี้นะครับ รวยง่าย
อืม
สบาย ครับผม
ครับตอนนี้ DC ทั้งหมดเท่าที่ดูข้อมูลแล้วมีประมาณกี่แห่งมีกี่จังหวัด
ตอนนี้นะครับมีเรียกว่า ภาคใต้ภาคอีสานอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเป็น10ครับพี่อัน
เป็น10แล้ว
ใช่ครับเป็น10ครับ
โอ้เพราะนั้นยังมีอีก70 60กว่าจังหวัด
ใช่
งั้นเพราะนั้นสมาชิกหรือว่าท่านใดที่กำลังดูอยู่
รีบๆเลยนะครับรีบๆเลยนะครับเพราะอย่างวันนี้นะครับที่เรามาเนี่ยเป็นกิจกรรม
<laughs> อ่า
เราอย่างที่บอกครับว่าเราเตรียมการรองรับ นะครับท่านประธานถึงแม้ว่าเราจะเป็นบริษัทแซฟ888ที่อาจจะชื่อเสียงใช่ไหมครับก็ยัง
ครับ ยังไม่ได้โด่งดังพูดง่ายแต่ปัจจุบันเนี้ยขึ้นมาแล้วครับ
เน้นท่านประธานเน้นว่าไม่เป็นไรเราทำของเราให้ดีให้สมาชิกทุกคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกของเราเนี่ยรวยนะครับสุขภาพแข็งแรง
<laughs> อ่า
ที่เรามาอยู่ตรงนี้ครับที่เราอยู่ชะอำเนี่ยท่านประธานก็จัดเป็นกิจกรรมหนึ่งก็เป็นโปรโมชั่นหนึ่งก็เลี้ยงรับตำแหน่ง
อ่า
เหมาโรงแรม
เป็นอะไรครับคอร์สนี้รู้สึกจะเป็นคอร์สแรกที่จัด
ใช่ครับเป็น Star Camp ครับก็คือคนที่ขึ้นตำแหน่ง star นะครับ
ครับ
คือทุกคนเนี่ย ขึ้นตำแหน่ง star ได้ง่ายมากแล้วก็ทุกคนก็มาที่นี่นะครับเราก็ปิดโรงแรมเลี้ยง
อืม ครับ โรงแรมนี้รู้สึกจะเป็นโรงแรม5ดาว
ฉลองครับ ใช่ครับเป็นโรงแรม ใหม่
โรงแรมใหม่ที่ชะอำใหม่ที่สุดในชะอำณตอนนี้
ใช่เป็นโรงแรมใช่ใช่ครับใหม่ใหม่ใหม่ที่สุดครับสะอาดแล้วก็ใหม่กว้างขวาง
มาทั้งหมดกี่ท่านครับ
300กว่าคนครับ
300กว่าคน
ครับผม
นะครับนี่คือไม่ต้องให้คนแขกข้างนอกไม่รับแขกข้างนอกเลย
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า
ปิดเลย
คอร์สหน้าเราก็มีไปเขาใหญ่ คือเรา
อืม
ทำงานที่นี่นะครับนอกจากได้เงินเราก็ต้องได้ความสุขแล้วก็สนุกด้วย
ได้เงินได้เที่ยวด้วย
ใช่ครับเรามีไปเขาใหญ่เราทำคอร์สแบบนี้เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย
อะไรอิสรภาพ
อยากทำงาน
อือฮึ
แล้วก็ได้เงินง่ายๆ
ครับ
ครับผม
โอเคสุดท้ายอยากให้ทางคุณนราฝากอะไรทิ้งท้ายหรือคนที่กำลัง ยังมัวลังเลสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะจะเข้ามาร่วมกับธุรกิจกับแซฟดีไหมนะครับอยากให้ฝากหน่อยครับ
คือผมต้องบอกงี้ครับว่าในธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงนะครับอาจจะมีหลายๆบริษัทใช่ไหมครับ
ครับ
แต่แซฟเนี่ยก็เป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่อยากจะ บอกกับทุกๆท่านไว้ตรงนี้นะครับว่าแซฟเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
อืม
นะครับเราเนี่ยเน้นย้ำการทำงานเนี่ยในรูปแบบของขั้นพื้นฐานง่ายๆเรามีระบบนะครับเป็นกระบวนการการทำงานที่มีคนทำแบบนี้แล้วสำเร็จ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาทำตามระบบระบบก็จะทำงานแทนทุกๆท่าน เพื่อไปสู่ความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นง่ายและอันดับสุดท้ายที่อยากจะฝากคือบริษัทเราขาวสะอาด
ครับ
นะครับจริงใจโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้ผมก็ยังเน้นย้ำเรื่องนี้อยู่ว่าทำงานกับเรานะครับไม่ต้องกลัว ว่าจะ ไปเกี่ยวข้องกับในธุรกิจที่ไม่ดีนะครับสามารถ คุยได้เลย
อ่าฮะ
ว่าเอ้ยฉันทำงานที่ดีนะเพราะว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ผมว่าตอนนี้ ของเรานะพี่อันนะถือว่าสุดยอดนะ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับนี่ก็เป็นผู้บริหารหนุ่มนะครับที่ต้องบอกว่าฮอตมากเนื้อหอมมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เนื้อหอมอย่างเดียวธุรกิจแซฟ888ก็เติบโตแบบก้าวกระโดดและเป็นที่หมายตาของนักธุรกิจหลายๆค่ายนะครับจับตามองนะว่าธุรกิจแซฟ888นะครับเติบโตเร็วแบบก้าวกระโดดจริงๆนะครับแล้วก็อยากฝากทุกท่านนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าสนใจหรืออยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจก็สามารถเข้ามาติดต่อสมาชิกของแซฟ888หรือจะติดต่อเข้าไปที่บริษัทเลยก็ได้
ยินดีครับยินดีครับ ได้เลยครับ
นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับเราสองคนนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่การติดตามนะครับแล้วก็ยังไงนะครับเราลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ